ผมเชื่อม ทำหน้าตาผู้หญิงสัดส่วนผู้หญิงออกมาแล้วครับ เป็น figure ไม่ได้วาดหัวนมไม่ได้วาดอะไรอนาจารอย่างนั้นเป็นแค่หุ่น figure เฉยๆให้ดูความสวยงามโพสท่าอะไรเงี้ยแบบศิลปะภาพเปลือย นะครับ นะผมยังไม่ได้เชื่อมวัตถุให้เนียนเข้าด้วยกัน แค่จับท่าทาง โอ้โหเป็นชั่วโมงอ่ะหน้ากว่าจะให้ได้หน้านางแบบอะไร ก็ดีนะผมจะได้ไม่ต้องไปจ้างนางแบบมาวาดรูปนูดอะไรเงี้ยแบบว่าศึกษา figure ก็นี่เลย อันนี้เองแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเรื่องจ้างนางแบบอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมว่าจะใส่เสื้อผ้า อะไรเงี้ย จะทำดีมันเป็นการ์ดหรือเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยผมติด figure อยู่ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาใกล้ๆอ่ะผมปั้นขึ้นมาเองหมด ทำไม่เหมือนคนยังไงไม่สวยไงครับขอโทษนะครับเนี่ย โอเคยังไม่ได้เกลี่ยเนียนนะ ก็ ไม่ได้มีสูตร อะไรทำแบบเขาเข้าระบบนี้ระบบนี้ผม ใช้วิธีปั้นมือแปะปั้นมือแปะทำเหมือนปั้นมือเลย โอเคครับ โอ้ทำเป็น ใส่เสื้อผ้าหน่อยทำเป็นไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ย ถ้าเป็นงานประติมากรรมก็ได้นะขีดออกมาเนี่ย โอเคครับ <laughs> ทีนี้ผมจะทำเกม Anatomy อะไรนะกายกายวิภาค ทำเกมกายวิภาค เล่น ก็แบบสัดส่วนนี้คืออะไรอะไรเงี้ย ก็ให้คนในเกมทายเพราะมันเกมศิลปะมันไม่มีศิลปะมีแต่ต่อสู้อะไรงงแงงกิ๊กก๊อกอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยหาเออทำไงให้มันเป็นวิชาเรียนด้วยวะ อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่า นะครับ figure หรือ ผมไปซื้อเรซินดินเผาแล้วทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้ก็ได้นะอืมก็ได้เหมือนกัน ซื้อเรซินเซรามิกมาทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่ก็ได้หรืออะไรใส่เสื้อผ้าหน่อยก็เป็นหุ่นอะไรดีไซเนอร์ได้เพื่อไปออกแบบตัดเย็บผ้าได้เหมือนกัน โอเคครับมาเดี๋ยวผมออกแบบตัวละครกันผมจะคืนนี้ผมอยากทำให้เสร็จเลยนะ เอาอีก <laughs> อยากทำอะไรก็อยากทำให้เสร็จไปเลยโอเคครับผมอยู่สวนหาดเก้าเหรียญครับ ดู เอาหุ่น figure เด็กน้อยมา จับท่าทางช่วยด้วย หุ่นไม้อยู่ในบ้านนะ หุ่นไม้จัดได้ไม่เยอะ figure ไม้จัดได้ไม่เยอะ โอเคครับ ไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่ได้ทำหัวนมไม่ทำมาแค่เห็นสัดส่วนสรีระร่างกาย anatomy นะครับ เพื่อให้ทายว่าส่วนนี้เป็นอะไรหรือทำเป็นต่อสู้ดีเนี่ย ใส่มีดใส่ดาบ <laughs> ทำเป็นตัวละครน่ารัก ต่อสู้กัน โอเคครับ ให้ดูกันครับ ชอบกันหรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนท่าทางอีกนะครับ อันนี้แค่คร่าวๆเฉยๆไปแล้ว อยู่สถานก็เรียนรู้เลยครับ ดูห้องผมยังไม่ได้จัดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะปั้นพระทำไมฉีดออกมาก็ไม่สวยอะแบบเหนื่อยด้วยผมก็เลยมานั่งทำเกมเล่นดีกว่าขอให้องค์ <laughs> ไม่ได้ปั้นพระเดี๋ยวมาดูเกมครับ แต่สัดส่วน anatomy นะครับ ไปแล้ว ชอบกันหรือเปล่า อยู่ส่วนไหนก็เรียนจะเรียนสั่งงานก็ดูใน Google นะครับว่า อยากได้งานแบบไหนก็โทรมาสั่งงานได้นะครับ ไปแล้ว อยู่ส่วนไหนก็เรียนรู้เลยครับ เอาหมุนรอบหนึ่งหมุนรอบหนึ่ง ไอ้เครื่องใหญ่แล้วมันไม่เหมือน แบบว่าจอมันใหญ่กว่าระบบมันก็เปลี่ยนไปเลย หมุนสักสองรอบอ่ะไม่ได้เกลี่ยเนียนนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซรามิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออยากได้เป็นงานปั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นงานสมัยใหม่นะงานศิลปะสากลนะครับ โชว์สรีระอะไรผมจะเก็บตามข้อให้เนียนเลยนะครับ ผมลงสีเหมือนคน เข้าไปเก็บตาเตอฟันเฟินเนี่ยที่แรกจะลูบเลือดปาดเลือดทำเส้นเลือดอีกนะแต่ไม่แบบนาน แค่นี้ก็นานพอละ โอเคครับ คนจริงครับ แต่สรีระครับ ไปแล้ว อยู่ส่วนไหนก็เหลือไปแล้วจริงๆขอพระหลวงและก้าวคุ้มครองครับ แต่งานวาดผม ไปแล้ว